นี่เป็นถ้ำ <coughs> กาลศิลา เป็นถ้ำที่ <coughs> โมคคัลลานะท่าน ได้มา บวชหลังจากบวชมาได้เจ็ดวันบวชมาเจ็ดวันท่านก็ได้ มาภาวนาแล้วก็มี ง่วงนอน แล้วก็ได้ <coughs> พระพุทธเจ้าก็ให้อุบาย ให้เอาน้ำลูบหน้าให้มา จน เรียกว่า เจ็ดวันท่านก็ได้ สำเร็จพระอรหันต์ที่ตรงนี้แล้วก็ ท่านก็ได้ นิพพาน ที่ตรงนี้ นั่นก็ถือว่าเป็นส่วนที่ สำคัญที่เราได้มาที่ ถ้ำกาลศิลาแล้วก็การขึ้นมาก็ ขึ้นลำบากประมาณขึ้นมาประมาณกิโลหนึ่งแต่ว่า โดยความที่ สิ่งที่ มี <coughs> สำคัญก็คือ เป็นที่ เรียกว่าให้ เราได้มาระลึกถึง ระลึกถึง ระลึกถึงแล้วมาปฏิบัติบูชา กาลสาวก เป็น เบื้อง ซ้ายผู้มีเลือดด้วยบุญฤทธิ์ เป็นธรรมที่สำคัญ